สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ใครที่กำลังตามสืบตามส่องคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะขออนุญาตไม่เช็คพลังงานผู้ที่พบ random ชุดนี้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าใครที่กำลังตามสืบตามส่องคุณอยู่นะคะ นี่ไพ่สำรับใหม่นะคะ Summer นะคะ ได้มานานแล้วแต่เพิ่งจะเอามาใช้นะคะ มาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานอาจจะมีสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ เป็น vice versa ได้นะคะ Four of Wands สามถ้วย สองไม้ Two of Wands The Star Page of Cups คนที่ตามสืบตามส่องคุณอยู่นะคะ เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือเขาอาจจะหน้าเด็กกว่าอายุจริงได้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้นะคะ เป็น คนที่ เป็นที่รู้จักนะคะ ในหน้าที่การงานของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นครูได้นะคะ เป็นนักวิชาการได้นะคะ เป็นนักพูดได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีดูโดดเด่นนะคะ เขาแอบส่องคุณอยู่นะคะไพ่ใบนี้นะคะ แอบส่องแอบสืบคุณอยู่ เขาอาจจะอยู่ต่างชาติต่างภาษากับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างจังหวัดได้นะคะ อาจจะเป็นนักเดินทางด้วยนะคะ มีเป้ด้วยนะคะ อาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่สนุกสนานนะคะ เฮฮานะคะ ชอบเข้าสังคมนะคะ หรือเป็นคนที่ friendly ได้นะคะ หรือว่าคุณและเขาอาจจะเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เพื่อนของเพื่อนหรือว่าเพื่อนในสมัยเรียนประถมมัธยมได้นะคะ เขาปรารถนาที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ Four of Wands นะคะ หรืออยากจะมีความมั่นคงกับคุณนะคะ ค่ะมาดูพลังงานของเขาคนนั้นต่อนะคะ Queen of Pentacles Eight of Swords My World Five of Swords Page of Cup Page of Cup ขึ้นมา2ใบนะคะ Page of Cup ขึ้นมา2ใบนะคะเขาอาจจะ อายุน้อยกว่าคุณนะคะออกมาย้ำนะคะหรือเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณก็ได้นะคะ มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะแต่เหมือนเขา อาจจะมีปัญหาหรืออะไรที่อยู่ภายในใจของเขานะคะเลยไม่กล้าที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขารู้สึก คิดถึงคุณนะคะคุณอาจจะเป็น My World ของเขานะคะ เป็นความรู้สึกที่คิดถึงนะคะอยากอยู่ใกล้นะคะ เขายังคงเนี่ยค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะรักตัวเองนะคะแล้วก็เขาก็ยังคง ถือคุณไว้นะคะยังคง คิดถึงคุณอยู่นะคะ Eight of Swords เขาอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงของการที่กำลังคิดตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ มาดูฟังใจเขาคนนี้กันนะคะ คนบ้านเดียวกัน นิทาน ชีวิตนี้สั้นจะตาย โลกยังหมุน ดาวเรืองดาวโรย ไพ่นะคะบอกว่านะคะคุณและเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะแล้วก็เป็นระยะเวลาอันยาวนานนะคะ เขา อาจจะชอบเตะฟุตบอลได้นะถ้าเขาเป็นชายนะคะหรือคุณอาจจะชอบเตะฟุตบอลได้นะคะคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ เพื่อนร่วมสถาบันได้นะคะสมัยเรียนประถมมัธยมได้นะคะหรือว่าสายงานอาชีพเดียวกันได้นะคะ แล้วก็หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะเพื่อนของเพื่อนได้นะคะ ไม่ว่าเวลาจะนานผ่านไปนานแค่ไหนนะคะที่คุณและเขาไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้ติดต่อกันนะคะเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะดูสีหน้าเขานะคะยังคงคิดถึงยังคงโหยหานะคะ ขอโทษนะคะ เขาปรารถนาที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ ชีวิตนี้สั้นจะตายนะคะ อยากจะเทคใหม่ อยากจะ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เอามาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไร Yes ไพ่บอกว่านะสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้นะไพ่บอกว่าใช่นะคะ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในความสัมพันธ์หรือว่าในความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็ขอให้คุณ remain positive นะคะ คิดบวกนะคะ คิดในแง่ดีนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับคำตอบของสิ่งที่คุณได้รอคอยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ